สวัสดีครับผมเก่งมารูครับและในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Cabal Infinite Combo นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดเผยของสวมใส่ในช่วง closed beta นะครับผม ซึ่งก็ตามงบที่มีเลยนะครับ ได้ประมาณนี้หากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมนะครับก็แนะนำร้านนี้เลย Easycard ครับสะดวกปลอดภัยรวดเร็วต้อง Easycard เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับของสวมใส่ที่ผมใช้ต่อไปนี้เนี่ยได้มาจากงบ Forge Gem จำนวนหนึ่งล้านเพชรนะครับผมย้ำเลยว่าหนึ่งล้านเพชรนะได้มาทั้งหมดเท่านี้ครับ <laughs> ก็คือโอ้ยแต่ละอย่างของแพงมากนะครับผม closed beta เนี่ย ไม่ได้ถูกๆนะคือเงินมันเฟ้อประมาณนั้นครับ อ่ะเดี๋ยวมารีวิวกันก่อนเลยนะครับ อันแรกก็คือหัวนะครับผมซึ่งจริงๆก็อยากจะใส่เป็นออสเมียมทั้งชุดนี่แหละแต่ว่าราคา สูงมากๆเลยนะราคาหัวปกติก็สูงอยู่แล้วนะครับผมแล้วยิ่งใบพวก option ตระกูล high เนี่ยก็สูงอีกฟอร์ดคอตระกูล high ก็สูงขึ้นไปอีกโอ้ ก็เลยอ่ะยอมลดขั้นลงมาหน่อยละกันตอนแรกจะหา Shadow นะครับก็ เหมือนว่าจะแพงมากๆเลยก็เลยลดขั้นมาอันนี้ครับจำกัดงบนิดนึงนะอ่ะแต่ก็ประมาณนี้ก็ใช้ไทเทเนียมไปก่อนนะครับแล้วก็ option เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยครับผมนะ rate หนึ่ง Critical Damage สองนะครับส่วนอาวุธเนี่ยก็ใช้เป็นออสเมียมนะครับ Sword Skill Amp หนึ่ง Damage สองครับส่วนอีกข้างหนึ่งเป็น rate หนึ่ง Damage สองครับ ชุดเกราะเนี่ยใช้เป็น Shadow Titanium นะ จี เจ็ด Option ก็จะเป็น Max Crit Rate หนึ่ง Sword Skill Amp สองนะครับส่วนมือเนี่ยก็เหมือนกันครับใช้ Shadow จี เจ็ด Max Crit Rate หนึ่ง Sword Skill Amp สองครับแล้วก็รองเท้า จี เจ็ด เหมือนกันอันนี้ Skill Amp สามเลยครับผมจัดเต็ม จัดแบบเต็ม max ส่วนแหวนเนี่ยก็แน่นอนครับแหวนแปดห้าในตอนเปิดเซิร์ฟจริงเนี่ยก็คงต้องใช้แบบนี้ครับแหวนแปดห้า ส่วนอันนี้อาจจะหายากหน่อยนะในช่วงแรกคงจะหาไม่ได้ครับ <laughs> Critical Ring บวกสี่ใส่สองอันครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นแหวน Happy Birthday Ring ซึ่งจริงๆอ่ะหลายคนใน closed beta ก็จะใส่ Happy Birthday สี่วงเลยนะครับซึ่งก็โคตรโกงครับผมสี่วงโกงจัดนะเอออ่ะส่วนพวกตุ้มหูเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับแบบไก่กาเลยใส่แค่แบบว่าให้มันดูดเลือดแค่นั้นแหละมันยังไม่มีของดีๆมาครับผมในช่วงแรกๆกำไรก็ยังไม่ค่อยมีอะไรดีครับผมก็เลยใส่ fighter ธรรมดาไป อ่ะแล้วนี่ก็มอเตอร์ไซค์ครับเป็น พี ดับเบิลยู ห้า นะ ออฟเจาะเกาะครับ อ่าส่วน option ในรูเนี่ยก็จะมี rate หนึ่ง damage หนึ่ง max crit rate หนึ่งครับ ผ้าคลุมก็จะเป็น Osmium Fighter นะ อันนี้คือระดับสูงสุดแล้ว แล้วก็เข็มขัดนี้แทบไม่มีอะไรดีเลย <laughs> ผมก็เลยใส่อะไรก็ได้ก็ใส่ใส่ไปก่อนครับ ไม่มีอะไรดีจริงๆนะ คือแบบไอ้พวกตุ้มหู กำไล belt อ่ะ แล้วก็สร้อยด้วยอีกอันหนึ่ง คือไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่ครับ ประมาณว่าในตลาดเนี่ย ไม่ค่อยมีขายของดีประมาณนั้นครับ อ่า ส่วน costume เนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็น costume ที่เขาขายนะ ขายแบบ pre-sale นะครับ ซึ่ง option น่ะ โอ้โห โกงมากนะ อันนี้เขาให้ดู option เลยนะ option ตามนี้เลยนะครับ ตอนเปิด Open Beta จริงเนี่ย อี เอ็กซ์ พี Bonus ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนเงิน drop บวก สามสิบ พี วี อี Critical Damage บวก ยี่สิบ พี วี อี All Skill Amp บวก ห้า ส่วน op ด้านล่างนี่ไม่เกี่ยวนะครับผม อันนี้ op เอง <laughs> ก็จะ op เป็น Sword Skill Amp สี่ เจาะเกาะ สิบ ครับผม ซึ่งจริงๆอ่ะผมก็อยากจะ op เป็นเจาะเกาะทั้งสามอันเลย แต่ว่างบไม่พอครับผม <laughs> เจาะเกาะแพงมาก แล้วก็ costume อีกอันหนึ่งนะ Forest Fairy เนี่ย ที่จะให้ status เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนี่ครับ เหมือนกันเป๊ะ costume ทั้งสองเนี่ยก็หาได้จากการ Pre-sale นะครับ Pre-sale เพชรในหน้า Cabal เลยนะ ก็จะได้ status ตอนเปิดจริงตามนี้เลย ส่วนพวก costume อื่นๆเนี่ยไม่มี status เลยนะครับผม แบบ ล้นๆนะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นข้อได้เปรียบของคนเติมตอน Pre-sale นะ ถ้าเราสามารถหา option costume มาได้เนี่ย บอกเลยว่าโกงกว่าคนอื่นๆเห็นๆเลยนะครับ เอาเพื่อนๆลองดูดิครับว่ามันโกงแค่ไหน อ่ะดูแค่สองตัวล่างก็รู้แล้วว่าโกงมากนะครับผม นะ Critical Damage บวกยี่สิบ แล้วก็ Skill Amp บวกห้า แต่มันก็หายากนะ เออ อาจจะเติมเยอะนิดนึงครับ เพื่อจะหาไอ้ costume สองอันนี้ อ่าทีนี้แล้วก็อันสุดท้ายครับ เป็น Vehicle Costume นะ ก็ใส่ได้สามรู ตอนนี้ยังใส่เป็นแค่ Critical Damage สอง เองครับ ซึ่งในใจผมก็กะจะเอาเป็นเจาะเกาะสามแหละ แต่งบไม่พอนะ ในทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคืออยู่ในงบ หนึ่งล้าน Forge Gem นะครับผม ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตลาดเลยว่าทำไมผมถึงงบไม่พอนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูที่ option ละกัน option scroll ก่อนเลย คือ option นี่มันเป็นอะไรที่แพงมากนะ อ่ะเดี๋ยวดู option high นะ ที่ผมใส่อาวุธ นี่เห็นไหมเออ แล้วดู อันนี้ อ่า แล้วก็นี่ crit rate ครับ อ่ะ ไอ้พวกนี้อาจจะยังไม่ค่อยแพง อันนี้เป็น Sword Skill Amp อาวุธนะ อ่า ทีนี้ถ้าเป็นพวก Sword Skill Amp ชุดเกราะแบบ high เนี่ยโหมันแพงมากครับโหอันหนึ่งสามแสนเนี่ย โอ้โหหนึ่งล้าน Forge Gem ไม่มีปัญญาทำหรอกครับผม ก็เลยต้องเลื่อน step down ลงมาให้มันเป็นระดับ medium พอนะ <laughs> เพราะมันจะได้ถูกหน่อย อ่ะ ส่วนลองดูพวก costume ครับ ดูออฟเจาะเกาะ โอ้โห ใบหนึ่งก็ใบละแสนแล้วนะครับผม แพงมากเลยนะ เออ แล้วผมคงไม่สามารถเจาะได้ทุกอัน <laughs> แพงเกินครับ นี่ อ่ะ ถ้าเป็นพวก vehicle นี่ถูกหน่อย แต่พอดีงบหมดพอดีเลยทำไม่ได้ ตังก็หมดแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรไปออฟแล้วครับผม อ่ะ พามาดูพวกชุดเกราะดีๆ ในออสเมียมกันดีกว่าครับ อ่า นี่นะ ถ้าเป็นส่วนหัวส่วนใหญ่ก็จะใช้ Dead Bow Fatal กันเนาะ นี่เลย อ่ะ ดูไล่ลำดับสูงเลยครับผม เนี่ย เอาแบบดีๆเลยเนี่ย โอ้โห ขั้นต่ำก็เป็นไง สองแสนแล้วนะเนี่ย ถึงจะมี option แบบ crit damage หรือ crit rate สองรูดีๆเนี่ย มันก็จะประมาณ สองสามแสน โอ้โห แต่ละอันเพลงนะ เออ ไม่ได้ถูกๆ ก็เลยเลื่อนลงมาเป็น จี เจ็ด ครับ ให้เราสามารถเนี่ย ใส่ได้ทุกชุดนะ อ่ะ เดี๋ยวลองพาไปดูชุดก่อนอีกอันนึง อ่ะ ออสเมียมเลย ออสเมียมเนี่ย ถ้าเป็นชุดเกราะเราก็จะใช้เป็นแอมนะ อ่า แอมเราดูเลื่อนลงไปครับผม อ่าเนี่ยยังต่ำเลยก็ เก้าหมื่น เห็นไหม เออ เอาประมาณชุดละแสนน่ะ เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันประมาณอันละแสนเนี่ย ถ้าเราเล่นแบบสูงสุด จี แปด ของตอนนี้โค้ชเบต้านะครับ ซึ่งไม่พอนะ งบไม่พอครับ ก็เลยอาจจะเล่นได้แค่อาวุธอย่างเดียว <laughs> จี แปด เป็นอาวุธอย่างเดียวนะ อ่า ที่เหลือเป็น จี เจ็ด ครับ นี่สามอันนี้ จี เจ็ด ส่วนอันเนี้ยตอนแรกกะจะ จี เจ็ด แหละ ไปไปไปมามางบไม่พอเลยลดลงนิดนึง อ่า อันนี้มันถูกแบบถูกมากเลย ถ้าเป็น จี เจ็ด มันก็หูเป็นแสนเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น status คร่าวๆนะครับ แบบว่าไม่ได้กด buff อะไรเลยนะ crit rate ตอนนี้ผมได้แค่ห้าแปดเอง เพราะว่าจริงๆก็อยากจะปั้นนะ เออ อยากจะปั้นไอตัวส่วน costume เป็น max crit rate ด้วยนะครับผม อืม ก็มีคิดจะทำอยู่ แต่พอดีลองทำเป็นอัด อัดแบบ skill amp หนักๆ damage อะไรเงี้ย เน้น damage ไปก่อนครับ เออ ก็เลยได้แค่ห้าสิบแปดครับผม อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับรีวิวอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครนะครับ ในช่วง closed beta นะ ในงบที่หนึ่งล้าน Force Gem นะ เออ ย้ำนิดนึงว่าหนึ่งล้าน Force Gem นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวอย่างให้เพื่อนดูนะ เนี่ยเปิดแบบเร็วๆอีกทีหนึ่งนะ อ่า ประมาณนี้แนวทางก็เป็นชุดแบบไม่ได้ end game นะ แต่ว่าออฟอะ option end game เออ ถ้าจะเอาชุด end game เราก็อาจจะต้องไปอีกครับ จี สิบ จี สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เดี๋ยวมันก็จะมีปลดเรื่อยๆอ่ะ แต่ option ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ประมาณนี้นะ เออ นี่มอไซค์ครับ อันนี้มอไซค์แบบโคตรเทพ โอเคครับนะเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม